คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนวันนี้นะครับมีสองสาวสองรุ่นหน้า
สองรุ่น
เหมือนรุ่นมวยนะโอลิมปิกเพิ่งผ่านไป
ได้ค่ะ ทำคือ lightweight ใช่ไหมคะ
อ่า แนะนำก่อนด้วยคนที่ lightweight ก่อนอ่าอ่าอ่า
สวัสดีค่ะทิติพรชูชินวัตรชื่อเล่นชื่อพัมจากกองเศรษฐกิจกรมอาเซียนค่ะ
ครับ ครับเป็นที่ปรึกษาละ
ค่ะ ที่ปรึกษาค่ะตำแหน่งที่ปรึกษา
นะ counselor
ค่ะ
เอ่ออยู่ที่กองเศรษฐกิจได้
ได้ประมาณตอนนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วนะคะ
จะอยู่ต่ออีกสี่ปี
อืม <laughs> ค่ะพอดีอาจจะต้องไปแวะไปมุมไบนิดนึงอะนะคะปลายปี
โอเค อืม เนื่องจากว่านี่ไปเข้าร่วมการประชุมมาโยกย้ายก็
ต้องขอขอบพระคุณท่านรองนะคะ
ยินดีนะจ๊ะยินดีด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียนมาและอาจจะโยงกับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งที่กำลังจะมาพูดวันนี้ถูกต้องค่ะ
สิ่งที่เราจะพูดวันนี้นะครับเพราะเรากำลังจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของอินเดียด้วย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อ่ะให้น้อง คนเล็ก
ใช่
เฟเธอร์เวท
เฟเธอร์เวท
แบบเบาเหมือน ขนนก
โอเคขน
ขนนก
นะครับอ่ะแนะนำ
นกอันนี้ได้
ค่ะ
ตัวจ้ะ
สวัสดีค่ะน้ำนะคะเบญจรัตน์อภิวัฒนานนท์ค่ะเป็นนักการทูตแรกเข้าค่ะปฏิบัติการเพิ่งเข้าปีนี้เลยแล้วก็สังกัดอยู่กรมอาเซียนกองเศรษฐกิจค่ะ
น้องใหม่
ใช่ค่ะ
อยู่ที่กองเศรษฐกิจกับพี่แผ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่แผ่นน้องน้ำนะครับน้องน้ำเป็นแรกเข้านะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ก็มีประสบการณ์การทำงานมาก่อนแล้วก็เคยทำงานอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็เคยทำงานอยู่ที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือว่าไทก้าค่ะเป็นเวลาประมาณสองปีค่ะ
เล่าให้ฟัง อืม
อืม
ก็งานค่อนข้างต่างกับอาเซียนเยอะเลย
อ่า ไทก้าคือ Thailand International Cooperation Agency
อืมอืม
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมีการ
อืม
ปรับโครงสร้างอยู่เรื่อยๆมานะครับเอาเป็นว่าล่าสุดเรียกว่ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศสังกัดอยู่กระทรวงการต่างประเทศถือว่าเป็นกรมกรมหนึ่ง
อืม
นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นงานที่สำคัญแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเอ่อเครื่องมือทางการทูตของไทยที่ดีมากนะครับว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคหรือทางด้าน
อืม อืม
ต่างๆนะครับกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ต่างมากหรอกเพราะว่าอาเซียนก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่
อาเซียนก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการต่างประเทศของไทยนะอยู่ไปเดี๋ยวก็จะชินเอง
อืมอืม ชิน
นะฮะก็ยินดีต้อนรับน้องน้ำ
ขอบคุณค่
ใช่ค่ะ
นะครับสู่กรมอาเซียนและ
ะ
ค่ะ
รายการเราคืออาเซียนด้วยนะครับถือว่ามาครั้งแรกเลยแพมเคยมาแล้ว
อืม ค่ะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งพูดเรื่องอาเซียนอินเดีย
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆคลิป
นั่นเองนะคะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราได้ออกอากาศมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่ออีกสองคลิปนะหลังจากคลิปของสองสาวเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ่า อืม
เกี่ยวกับเรื่องของผลการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับคู่เจรจา
อืม
วันนี้เรามีสามคู่เจรจาของอาเซียนซึ่งสำคัญทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มาเล่าให้ฟังก็คืออินเดีย
ถูกต้องค่ะ
สหรัฐอเมริกา
กลับมาแคนาดาค่ะใช่ค่ะค่ะ
แคนาดา นะครับ เราเริ่มจากอินเดียก่อนเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ได้เลยค่ะค่ะ
เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด สามสิบนาที
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเรื่องของการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอินเดียมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นจากภาพรวมไหม
ก็ ภาพรวมได้ค่ะภาพรวมการประชุมครั้งนี้นะคะก็แน่นอนอย่างที่ท่านรองว่าเป็นระดับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอินเดียหรือคุณใจชังก้าเนี่ยนะคะก็เป็นการมาเข้าร่วมการประชุมเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้รับการเลือกตั้งเข้าสู่ตำแหน่งเดิมนะคะเพราะเขาเพิ่งมีการเลือกตั้ง
อ่า ครับ อืม อือฮึ อืม ทั่วไป
ทั่วไป
ของอินเดีย
ของอินเดียเมื่อไม่นานมานี้เองซึ่งเราได้พูดกันไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ
อืม อืม
อันนี้ท่านก็มาในฐานะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ร่วมกับท่านรัฐมนตรีของเรานะคะท่านมาริตนะคะ
ดีใจมากเลยตอนนั่งเครื่อง
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าพี่ตามหลังไปใช่ไหมเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
อยู่ด้วยกันเออ
เครื่องเดียวกันอ๋อก็แบบเอ๊ะเหมือนเห็นเหมือนเห็นดารา
ใช่ แล้วก็ท่าน รัฐมนตรีเนี่ยนั่งอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีคณะของอินเดีย ซึ่งประกอบด้วยเจ้าที่อาวุโส
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อ่าใช่ที่ท่านรองได้ไป
เจ้าหน้าที่ต่างๆใช่
พูดคุยกับเขาค่ะ
ไปฝากฝัง
ค่ะค่ะ
แผมว่าจะไปอยู่ที่
มุมไบ
สถานกงสุลใหญ่ที่มุมไบมุมไบที่เมื่อก่อนเรียกว่าบอมเบย์
ค่ะ ตอนปลายปี ใช่ค่ะตอนนี้กลายเป็นมุมไบ
แล้วก็มีบอลิวูด
ถูกต้อง
เราก็เลยส่งแบบ
เดี๋ยวจะไปเข้าวงการบอลิวูดถูกต้องค่ะหรือจะพยายามไปเข้าวงการบอลิวูด
แพมไป ตื่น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 กลับมา
โอเคไม่ได้กลับมาที่การประชุมนะคะ
นักการทูตนักการทูต ครับ
ค่ะก็ในที่ประชุมก็ได้พูดถึงความร่วมมือหลายด้านเหมือนกันนะคะตามที่คุยกันในคลิปที่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นความร่วมมือด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความร่วมมือในเรื่องของความเชื่อมโยงประชาชนสู่ประชาชน
ครับ อืม ครับ
นะคะโดยท่านรัฐมนตรีฝ่ายอินเดียเนี่ยค่ะ
อืม
ท่านได้ list กิจกรรมยาวมากยี่สิบ
อืม
กว่ากิจกรรมโครงการนะคะซึ่งซึ่งท่านก็พยายามเน้นย้ำว่ามีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมกับอาเซียนนะคะด้วยการ list out ยี่สิบ
ครับ อืม
กว่ารายการและกิจกรรมนี้นะคะ
ว้าว
แล้วก็ซึ่งเป็นกิจกรรมที่อยู่ภายใต้สาขาความร่วมมือทั้งสามเสาของอาเซียนนั่นเองนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็
เราจะไม่พูดทั้งหมดในเรื่องของกิจกรรม
เราจะไม่พูดทั้งหมดเพราะมันยี่สิบกว่านะคะมันเยอะมากนะคะ
จำนวนมากนะครับ
แต่ว่าที่หลักๆแล้วเนี่ยนะคะอินเดียเขาก็เน้นย้ำว่าเราเป็นหัวใจของ
ฮะ
นโยบายรุกตะวันออกของเขาหรือ Act East Policy นั่นเองนะคะ
ฮะ
ค่ะซึ่งเราก็ได้พูดกันไปแล้วในในคลิปที่แล้วเช่นกันนะคะว่ามันเนี้ยมันจะครบรอบสิบปีของค่ะ
อ่าก็คือสิ่งเนี้ย เขาพูดย้ำแล้วย้ำอีก
ใช
นะฮะ
่ค่ะ
เพราะเพราะว่า India Act East Act East Policy เนี่ย
Act East Policy ใช่ค่ะ
เอ่อมีอาเซียนเป็น cornerstone
หัวใจใช่เป็นเป็นหัวใจหลักเลยแล้วก็
นะฮะ ครับผม
ปีนี้ก็จะครบรอบสิบปีของของนโยบายนี้ของอินเดียนะคะเขาก็เลยอยากที่จะมาออกแถลงการร่วมกับอาเซียนเพื่อเน้นย้ำจุดนี้แล้วก็ว่าจะร่วมมือกับอาเซียนไปได้อย่างไรอีกในอนาคตนะคะ
อืม อ่าก็คือตอนการประชุมสุดยอดใช่ไหม
แล้วก็มี ใช่ค่ะประชุมสุดยอดที่
ที่เสนอที่จะให้มีการรับรองเอกสารฉบับนี้
ใช่ค่ะ ที่เดือนตุลาคมถูกต้องค่ะที่ที่เวียงจันทร์นะคะ
อ่าครับผม ครับผม
เอ่อนอกจากเอกสารฉบับนี้แล้วที่พูดว่าจะมีการรับรองกัน
อืม
ในที่ประชุมที่เวียงจันทร์เดือนตุลาก็จะมีอีกฉบับหนึ่งเรื่อง Digital Transformation หรือการเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัลนะคะ
อินเดียเสนอเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะก็เป็นสองฉบับที่ที่คิดว่าจะมีการ
อืม
adopt ตอนนี้ก็อยู่ใน
ซึ่งอินเดียเองก็มีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ มากๆค่ะเรื่อง Digital Transformation โดยเฉพาะ
การ
Digital Payment ที่เราเห็นกันว่าในอนาคตอันใกล้นี้ไทยกับอินเดียก็อาจจะสามารถจ่ายเงินผ่านทาง
ครับ
พร้อมเพย์ของเรา แล้วก็ ยู พี ไอ ของอินเดียได้นั่นเองนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ทำให้นักท่องเที่ยวของเขาเนี่ย
อืม
ก็มาใช้จ่ายในบ้านเราได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็ในทางกลับกันเราก็เช่นกันในอินเดียค่ะ
โยงเรื่องท่องเที่ยวก็พอดี มีข้อเสนออีก
อ่าใช่ ก็มีข้อเสนออีกอันนึงที่ที่ได้กล่าวไปแล้วในคลิปที่แล้ว
อืม
แต่คราวนี้มาเป็น concept paper ละนะคะก็คือขอให้ปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวอาเซียนอินเดียนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ก็ยังอยู่ในการเจรจากันว่า concept paper เนี่ยเราเราจะทำอะไรร่วมกันในปีหน้าค่ะ
กับไทยเนี่ยเราสนับสนุนแน่นอนนะเรามีนโยบายที่เป็นวีซ่าฟรี
แน่นอนค่ะ เปิดกว้างให้กับชาวอินเดียค่ะถูกต้องค่ะ
กับ อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านรองกงสุลใหญ่ก็จะมีหน้าที่ไปโปรโมท
ใช่ค่ะ
ไทย tourism
การท่องเที่ยวระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากขึ้นถูกต้อง
รวมทั้งอาเซียน tourism ด้วยนะอย่าลืม
ถูกต้องค่ะอาเซียน tourism ในอินเดียด้วยค่ะ
นะครับ ดีมากดีมาก
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะไปที่นู่นเนี่ย
ไม่ลืมค่ะไม่ลืม เราต้องสวมหมวกไทยและอาเซียนด้วยค่ะ
yes
เพราะว่าเป็นครอบครัวอาเซียนแล้วเนี่ยนะคะ <laughs> วันใช่ไหมคะ
น่ารักที่สุด
once ASEAN always ASEAN นะคะ
แล้วทำไมมาอยู่แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียกกลับมาตอน chairmanship
<laughs> โอ้ <laughs> ค่ะ
โอเค เรื่องอื่นๆมีอีกไหมเกี่ยวกับอินเดียที่น่าสนใจ
เอิ่มค่ะ ก็อาจจะว่าเอ่อนอกจาก ยี่สิบ โครงการที่ที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียได้หยิบยกแล้วนะคะเอิ่มทางไทยเนี่ยค่ะก็ได้เน้นย้ำนะคะเรื่องการเชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อหรือ
ครับ อืม
seamless connectivity
ครับ
ของเราแน่นอนเราก็ต้องเน้นย้ำเรื่องถนนสามฝ่ายนะคะถึงแม้ว่าเป็นโครงการที่ค้างมาเป็น
อืม
ยี่สิบ ปีแล้วแต่ว่าเราก็ต้องย้ำเข้าไปว่า
ครับ หันมาทางนี้เพราะว่าคนนี้เคยทำ
เราอยากจะ <laughs> ท่านท่านรองเคยทำสิ่งนี้
นั่งอยู่คอกเดียวกันนั่นแหละ อืม
<laughs> ค่ะ เราก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราอยากจะเห็นสิ่งนี้ถนนสามฝ่ายและ eastward extension หรือส่วนขยายไปสู่สิงคโปร์โทษค่ะ
เออ
<laughs> ลาวสปปลาว กัมพูชา
อืม
ค่ะ แล้วก็
คือไปทาง
เวียดนามไปทางตะวันออกถูกต้องค่ะ
ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะ ไม่ได้ลงไปใต้ ไม่ได้ไปสิงคโปร์อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราก็อยากให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในในเร็วๆนี้ ซึ่ง
Trilateral Highways นะจำคำนี้ไว้เพราะมันยังอยู่ใน
ใช่ค่ะ
agenda หลัก
Trilateral Highway ถูกต้องค่ะซึ่งฝ่ายอินเดียก็ได้เน้นย้ำว่าเขาจะพยายามอย่างที่สุดที่จะให้สิ่งนี้เกิด
ครับผม
โดยเฉพาะเส้นทางถนนที่เชื่อมต่อระหว่างอินเดียกับพม่านะคะ
อืม
ค่ะ ซึ่งอาจจะมี
ซึ่งตอนนี้ก็ติดขัดนะเนาะ
มันมีการติดขัดอยู่บ้าง
ในเรื่องของสถานการณ์ด้วย แต่ก่อนหน้านี้มันก็เรื่องของทางเทคนิคนะเท่าที่ทราบแล้วก็เงินทุนด้วยก็เป็นเรื่องสำคัญนะอันนี้ก็ติดตามต่อไปยังไงก็ยังเป็นวาระสำคัญนะที่เราจะให้ priority อยู่
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำคัญที่เราต้องหยิบยก ใช่ค่ะรวมถึงค่ะ
นะครับ
เรื่องถนนมาแล้ว ความเชื่อมโยงทางกายภาพแล้ว
อืม
ก็จะมีความเชื่อมโยงด้านการค้านะคะ
อืม
ซึ่งท่านก็ท่านรัฐมนตรีเหล่าก็ได้เน้นย้ำว่าจะทบทวนความตกลงไอติก้าหรือความตกลงด้านการค้าระหว่างอาเซียนกับอินเดียนะคะให้เราเสร็จภายในปีหน้านะคะซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการค้าหรือ
ครับ ครับ ครับ
trade facilitation
อืม
แล้วก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของ supply chain ของเรานะคะ
อืม
เชื่อมโยงระหว่างสองทวีปของเราเนี่ยนะคะ
อืม
นอกจากนั้นท่านก็ได้พูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงเมื่อกี้กายภาพแล้วการค้าแล้วก็ต้องประชาชนกับประชาชนนะคะ
อืม ครับ
ก็จะมีเรื่องการศึกษาวัฒนธรรม เป็นต้นนะนะคะที่ที่เราก็มองว่าเป็นสิ่งที่อินเดียนั้นก็มีอะไรที่คล้ายคลึงวัฒนธรรมเนอะที่ที่มีความเชื่อมโยงกับเรา
อืม ครับ
แล้วก็สามารถ explore ด้านนี้ด้วยกันต่อไปได้ แล้วก็อินเดียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ให้ทุนการศึกษา
อืม
เยอะมากกับประเทศในอาเซียนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยก็จะมีทุนการศึกษาเรื่องของการเกษตร
อืม
นะคะซึ่งเราก็น่าจะสนใจแล้วก็เพิ่งประกาศให้ทุกท่านสมัครไปนะคะในระดับปริญญาโท
อืม
นะคะแล้วก็ค่ะ
โอเค ค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็
ค่ะ
รัวๆด้วยนะครับแต่
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีสามสิบนาที
อ่าประเด็นก็คือว่าเอ่อจริงๆไอ้อย่างที่บอกว่ามีเอ่อโครงการต่างๆที่เขา
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ
list มาเนี่ย
ใช่ ใช่
รายละเอียดมันก็
เยอะมากใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่นี่เราเอาไฮไลท์มาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่อยากจะเสริมน้องแพมนิดเดียวก็คือว่าอินเดียเขามี
ค่ะ
Indo-Pacific Ocean Initiative
อ๋อ ใช่ค่ะ
นะครับหรือไอ
อืมอืมอืม
พี โอ ไอ เนี่ยซึ่งเขาก็พยายามผลักดันนะครับล่าสุด
ใช่ใช่ค่ะ
ที่จะโยงก็คือว่าพี่ก็ได้ไปมุมไบมา
อ่า
แล้วเป็นการประชุมในกรอบ อี เอ เอสแต่เป็น
โอเค
conference ที่เขาพยายามมาขายเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ไอพี
การดำเนินการของเขาภายใต้
โอ ไอ อืมอืมอืม
ไอพี โอไอ นะแล้วก็พยายามดึงประเทศต่างๆให้เขามามีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆซึ่งไทยเราก็ไปร่วมแล้วด้วยอืม
ค่ะ อืมอืมอืม มีแล้วใช่ค่ะเราก็ได้ประกาศว่าเราจะร่วมในเรื่องของ Maritime Ecology นะคะค่ะ
ครับผมที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศทางทะเล
ระบบนิเวศทางทะเลถูกต้องค่ะ
กับออสเตรเลียด้วย
ใช่ร่วมกับออสเตรเลียค่ะ
นะครับในกรอบนี้ อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
จากอินเดียขอไปที่สหรัฐอเมริกา
Switch ค่ะ
ได้ได้
ได้ไหมฮะ ข้าม
ข้ามทวีปไปเลย
ไปอีก ได้
ค่ะ
น้องน้ำนี่จะมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสหรัฐอเมริกาเป็นยังไง
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าเลย
โอเค
ไม่ต้องรัวเท่าพี่เขาก็ได้แต่ว่า
แบบ
ฝึก
อ่
อ่าอันนี้ถือว่า
ว่าอ่า
า
มาเป็นการฝึกเป็นเดบิวต์ของหนู
เดบิวต์ครั้ง
เดบิว
หนูจัดเต็มเลยค่ะหนูเอาให้แบบว่าขิงพี่
แรก
อืม
แพมให้แบบว่าพี่แพมตกเก้าอี้ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ตกใจ
ครับผม
ก็อาเซียนสหรัฐนะคะเราอาจจะมองว่าโอเคสหรัฐเนี่ยเขาเป็นอยู่อีกซีกโลกหนึ่งของเรามันมันไม่ได้เป็น
อืม
neighbor ของอาเซียนแบบที่อินเดียมีชายแดนติดต่อกับประเทศของเราในอาเซียนใช่ไหมเขามี
อ่าหรือเขามี Act East Policy อ่า
Act East สหรัฐเนี่ยเขาก็จะมี Indo-Pacific Strategy ของเขาซึ่งเขาก็บอกว่าอาเซียนเนี่ยเป็นหัวใจของ Indo-Pacific Strategy ของเขาเลย
อืม มาแล้ว เอออ่า
อืมอืม
นะคะ
Free and Open Indo-Pacific
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็คำว่า free and open เนี่ยสหรัฐเขาก็เน้นย้ำค่ะว่าคำว่า
ครับ
free and open เนี่ยมันสอดคล้องกับนโยบายของ เอ โอ ไอ พี ของอาเซียนด้วย
อือฮึอืม
ซึ่งก็ไปในแนวทางเดียวกันค่ะ
ครับผม
ต้องการที่จะให้มี freedom ของ trade มี flow ของ
ครับ
investment มีการเชื่อมต่อทางถนนหนทาง
อืม
มีการเชื่อมต่อทางด้านการค้าเพื่อพัฒนาประเทศในอาเซียน แล้วก็ได้เป็น mutual benefit ระหว่างการทั้งในอาเซียนแล้วก็สหรัฐด้วยนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ในกรอบอาเซียน ยู เอส ในประเด็นนี้
อืม
ก็ภาพกว้างนะของยุทธศาสตร์แต่ก็มี ประเด็นหลักที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของการค้าการลงทุน
ใช่ค่ะเพราะว่าการค้าการลงทุน
ด้วย อืม
ยู เอส เขาเป็นอันดับหนึ่งของ foreign foreign direct investment ในอาเซียนด้วยค่ะแล้วก็เป็น
อ่าเขายังครองอันดับหนึ่งอยู่ในเรื่องของการลงทุน
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นคู่ค้าลำดับสองของอาเซียนด้วยค่ะ
โอเค
ลำดับหนึ่งน่าจะเป็นจีน
จีน
ใช่
ใช่ค่ะ
คู่ค้า เอาล่ะเราไม่ได้พูดว่าจีนสหรัฐแข่งกันดียิ่งแข่งกันในเรื่องของสร้างสรรค์ยิ่งดี
<laughs> ใช่
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะลงไปในรายละเอียดลืมถาม
<laughs> ค่ะ
ท่านแอนโทนีบลิงเคนมา
มาค่ะ
อ่าก็คือท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะ
ของของสหรัฐเลย
State Secretary of State ของสหรัฐมามาที่นครหลวงเวียงจันทร์มาเข้าร่วมการประชุมนะครับแล้วก็ฝ่ายอาเซียนเองก็มีประเทศผู้ประสานงานก็คืออินโดนีเซีย
ใช่ค่ะ อินโดนีเซียซึ่งในปีถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกัมพูชาละค่ะ
อืม อ่าเมื่อกี้ลืมถาม
ในรอบถัดไปใช่ค่ะ
อินเดียเนี่ยมีประเทศผู้ประสานงานตอนนี้สิงคโปร์
เป็นสิงคโปร์ ใช่ค่ะซึ่งได้ส่งมอบให้ฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฟิลิปปินส์โอเค
ต่อค่ะ ฟิลิปปินส์ก็จะเป็นคนต่อไปนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
ใช่
กลับมาที่สหรัฐโทษที
<laughs> โอเค
นะเราเล่าต่อว่านอกจากเรื่องภาพรวมของยุทธศาสตร์นะครับเอ่อ Indo-Pacific Strategy เรามีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่เขาเน้นหรือไฮไลท์บ้าง
ก็ทางสหรัฐนะคะในปีนี้น้ำรู้สึกเหมือนว่าเขาจะให้ความสำคัญกับ
อืม
threat ที่มันเป็น unusual threat ของภูมิภาคซึ่งก็มีประเด็นใช่ค่ะคือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ซึ่งซึ่งไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วอย่างเช่น
อืม คือภัยคุกคาม นะครับอืม อืม
cyber security ค่ะ
ครับ
เช่นเอ่อ เอ ไอ นะคะการใช้ เอ ไอ อย่างอย่างสร้างสรรค์
อืม
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็การที่จะ upskill เอ่อของ workforce ให้ให้มีความรู้ทางด้านดิจิทัลเพื่อให้สามารถที่จะทำงานใน
อืม
อืม
digital age รับมือกับ
อืม
digital transformation ได้ค่ะ
รู้สึกปีนี้เขาเน้นเรื่องนี้เนอะเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ก้าวหน้านะ
ค่ะอืม
และอย่างเรื่อง เอ ไอ เขาก็มีข้อเสนอเฉพาะว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนประชุมสุดยอดปลายปีอาเซียน
ใช
ยูเอส
่
Summit เขาอยากจะเสนอตัว Joint Statement ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ Joint Statement ที่เรียกว่า promoting safe secure and trustworthy artificial intelligence ค่ะก็อยากจะให้มันปลอดภัยมีความมั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้อย่างนี้ค่ะ
อ่า ครับผม
อืม
เรื่อง เอ ไอ นะครับก็เป็นประเด็นที่สหรัฐเน้นและก็จะมีตัวแถลงการร่วมออกมา
อืม
ในช่วงของการประชุมสุดยอดอาเซียน
อืม
ใช่
ด้วยนะครับมีอะไรอีกอีกสักเรื่องหนึ่งก่อนพักเบรก
อีก <laughs> อีกสักเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะเพราะว่าเราก็รู้ว่า
ครับ
climate change เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจกับทุกประเทศ
อืม
ในอาเซียนแล้วก็สหรัฐด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ความสำคัญกับการ
ครับ
develop อี วี ecosystem ในอาเซียนด้วยนะคะเขาก็อยากจะมีส่วนเข้ามาช่วยพัฒนาทำให้มัน
อืม อืม
connect กันทั่วถึงกันแล้วก็พัฒนาได้อย่างเป็นเป็นทั้งระบบเนี่ยค่ะ
อ่าเขาเรียก ecosystem ของอี
ใช่
วี เลยซึ่งปีที่แล้วเนี่ยตอนที่อินโดนีเซียเป็นประธานเนี่ยอาเซียนเองก็มีแถลงการออกมาในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาระบบ อี วี ecosystem ด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวให้กลับมาหายใจนิดนึงก่อน
อี วี พักหายใจก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็น artificial intelligence อ่าอ่า รอรอรอจะได้ไม่ตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับหลังจากที่ครับเอ่อเราเราไปพักเบรกมาแล้วเนี่ยจะให้น้องน้ำเล่าต่อเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสหรัฐอเมริกาสักครู่เดียวครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่สองของรายการครับน้องน้ำอ่าต่อเลยเพราะว่า
ค่ะ โอเค
ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมีอีก Dialogue Partner หนึ่งรออยู่นะครับคือแคนาดาสหรัฐอเมริกามีอะไรอีกที่น่าสนใจเอาสักสองประเด็น
คำหนึ่ง ถูกต้องค่ะ
โอเค ก็ประเด็นแรกนะคะมีเรื่องเศรษฐกิจค่ะซึ่งสหรัฐเนี่ยเขาเป็นเหมือนเหมือนเจ้าแห่งเศรษฐกิจอยู่แล้วเขาเขามี influence ใช่
อืม ครับ อืมอืมแน่นอนเป็นมหาอำนาจนะครับแล้วก็เป็นเอ่อยังเป็นเบอร์หนึ่งหลายหลายๆเรื่องนะครับแล้วเรา
ใช่ค่ะ
ก็ส่งออกไปสหรัฐเยอะนะครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นเรื่องเอ่อห่วงโซ่อุปทานนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลค่ะ แล้วเขาก็ยังเน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ
อืม
เอ็ม เอส เอ็ม อี อีกด้วยนะคะ
ครับ
อืม
เพื่อให้ เอ็ม เอส เอ็ม อี เนี่ยมีศักยภาพสามารถเข้ามาแข่งขันในตลาดที่มันกำลังแบบเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนี้ได้นะคะแล้ว
ครับผม จริงๆเป็นเรื่องต่อเนื่องนะเพราะสหรัฐในปีที่แล้วปีก่อนหน้านู้นมีการประชุมระดับผู้นำด้วยเนี่ยก็มีการเน้นย้ำเรื่องเหล่านี้ว่าสหรัฐเนี่ยพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือรวมทั้งการสนับสนุนการที่จะร่วมมือกันในเรื่องเหล่านี้อ่ะ
อืม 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 อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสังคมและวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
เอ่อประชาชนของเรากับสหรัฐก็มันจะไม่ใช่อารมณ์เพื่อนบ้านที่สามารถ
อืม
เดินทางผ่านกัน cross border กันได้แต่ว่าทีเนี้ยสหรัฐเขาโดดเด่นเรื่องการศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีทุนการศึกษาต่างๆที่เขา
ครับ อืม
open สำหรับนักเรียนนักศึกษาสำหรับใน Southeast Asia
ครับ
ซึ่งได้แก่ทุน Fulbright
อืม
Y Series อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาก็ เอ่อแสดงความพร้อมที่จะผลักดันเรื่องนี้แล้วก็สนับสนุน
ซึ่งเป็นโครงการที่มีอยู่อย่างยาวนานนะฮะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลามีการประชุมระดับผู้นำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวประธานาธิบดีมาเองหรือว่าตัวผู้แทนนะ
อืม
เขาก็จะให้ความสำคัญกับกิจกรรมคู่ขนานจะมาพบกับเยาวชนอย่างโครงการ
ใช่ กับเยาวชนใช่ค่ะ
Y Series เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็มีต่อเนื่องมาตลอดนะซึ่งอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเขามองไปข้างหน้าจริงๆแล้วเขาก็มองว่าความร่วมมือกับอาเซียนเนี่ยจะต้อง
อืม อืม อืม
ยาวนานไปสู่รุ่นต่อรุ่น
ใช่
อืมอืม
นะครับ
แล้วก็ก็เมื่อไม่นานนี้
อืม
อืม
เขาเพิ่งมีการแถลงว่าเราเปิดอาเซียน ยู เอส Center เพื่อ
ใช
อ่านี่สำคัญ
แลกเปลี่ยน่ทาง
ใช
มาก
วัฒนธรรมด้วยค่ะ
่
อ่ะก็เป็น
อืม
ศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในระดับประชาชนเลย
ประชาชนสู่ประชาชนค่ะ
อืมอืม
อ่าเพราะอะไรน้อง
ซึ่งตั้งอยู่ที่
ที่ ดี ซีค่ะ
วอชิงตันใช่
อ่า
ใช่
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอเค มีอะไรเสริมไหมท่านหัวหน้าฝ่ายนอกเหนือจากสิ่งที่น้องน้ำพูดมาแล้ว
ไม่ค่ะดีพูด มาดีแล้วค่ะ
ครบถ้วน
ครบถ้วนค่ะ
ยอดเยี่ยมให้กำลังใจน้องหน่อย
ยอดเยี่ยมค่ะดีมากค่ะ
โอเค ปรบมือ
โอเค
ปรบมือด้วยโอเค
กลับมาที่
ได้ค่ะก็
น้องแพมนะฮะ
Neighbor to the North แคนาดาค่ะ
ท่านที่ปรึกษาเคยประจำการอยู่ที่นั่นด้วยที่ออตตาวาคิดถึงไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่กรุงออตโตคิดถึงมากค่ะ
อืมงั้นไม่ต้องไปแล้วบุมไบ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอาเซียนแคนาดาต่อ
ค่ะ
<laughs> ก็
ค่ะ
ปิดท้ายในคลิปวันนี้ก็คือ
อาเซียน
อาเซียนแคนาดานะครับ
ค่ะอาเซียนแคนาดา
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นการประชุมบรรยากาศก็ดีมากนะคะท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศแคนาดามาเองนะคะท่านเมลานีโจลีนะคะก็เป็น
บรรยากาศ อืม อืม ครับ ครับ
แน่นอนเป็นรัฐมนตรีสตรีนะคะ
ครับ
เอ่อแล้วก็มาพบการประชุมครั้งนี้ก็คือคู่กับท่านรัฐมนตรีเหล่าท่านรัฐมนตรีมาริศนะคะแล้วก็ประเทศผู้ประสานงานก็คือมาเลเซียนะคะซึ่งก็กำลังจะส่งมอบต่อให้กับลาว
ครับผม อืม อืม
นั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่ะในการประชุมครั้งนี้นะคะรัฐมนตรีโจลีเองเนี่ยก็มาเพื่อมันเน้นย้ำเลยว่าแคนาดาเนี่ยมุ่งมั่น
ครับ ครับ
ตั้งใจจริงนะคะที่จะมีบทบาทที่แข่งขันในอาเซียนนะคะแล้วก็เขาก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าประมาณสักปีครึ่งที่แล้วที่เขาได้ประกาศยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยค่ะเขาได้ทำอะไรมาบ้างนะคะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสำนักงานต่างๆของเขานะคะด้านการค้าแล้วก็ด้านวีซ่าด้วยที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์นะคะ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะช่วยให้การขอวีซ่าของคนฟิลิปปินส์ไปแคนาดาเนี่ยมันง่ายขึ้นทำไมถึงสำคัญเพราะว่าแคนาดาเนี่ยมีชาวฟิลิปปินส์อยู่หนึ่งล้านคน
อืม อ๋อในแคนาดา
นะคะเป็นประเทศที่มีคนฟิลิปปินส์เนี่ยไปตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเยอะมากนะคะ
เยอะมากอืม
ถือว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งเลยที่ที่ที่ใน Southeast Asia ที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่แคนาดา
อ๋ออืมอันนี้เป็นความรู้ใหม่
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะน่าสนใจไหมคะก็
อืม ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวไอ้ส่วนของการตั้งศูนย์หรืออะไรที่ว่าที่กรุงมะนิลา
ค่ะด้านการค้าด้านวีซ่าด้วยค่ะอ่าในแล้วก็มีเรื่องสำนักงานทางการเกษตรที่กรุงมะนิลาที่เพิ่งตั้งใหม่นะคะ
อ๋อ โอ้เขาไปโฟกัสอยู่ที่มะนิลาเนอะ
ค่ะใช่แต่ก็เป็นสำนักงานที่ดูทางอินโดแปซิฟิกนั่นเองนะคะ
อืม
ทั้งภูมิภาค
ทั้งภูมิภาคเลยแล้วก็มีการตั้งทูตนะคะขึ้นมาเพื่อดูภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยเฉพาะชื่อคุณพอลท็อปพิลนะคะพอดีรู้จักเลยต้องขอพูดชื่อนิดนึง
อืม อืม อืมอืม ครับผม
<laughs> เคยเป็นรองปลัดที่ดูแลเอเชียนะคะที่แคนาดา
อ๋อ แล้วทำไมเขาต้องดึงมาประเทศไทยบ้างนะ
อืมจริงๆเราก็มองว่าอย่างนั้นนะคะว่าจะต้องมีประเทศไทยบ้างแหละแต่ก่อนหน้านี้คือเขาทุกอย่างเลยนะคะไปตั้งที่สิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานด้าน
อืม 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 อ๋อ
export ด้าน trade ก็ไปตั้งที่สิงคโปร์เขาก็เลยพยายามที่จะ
อ่า
diversify ก็คือด้วยการไปตั้งที่ฟิลิปปินส์บ้างแล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะมีการตั้งเป็น
ไปอยู่ฟิลิปปินส์บ้าง อ่า
export office เพิ่มที่อินโดนีเซียบ้างแต่ก็ยังไม่มีไทยนะคะ
อืม อ่า
เราก็เลยบอกเอ๊ะมันต้องมีบ้างสิเขาก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเรามี
ใช่
trade mission ก็คือเป็นการเอานักธุรกิจขนาดใหญ่ ของแคนาดามามาเอ่อมาเป็นเป็น
ครับผม
trade mission ที่ประเทศในอาเซียนนะนะคะ
ครับผม
เอ่อมาเยือนแล้วก็เอ่อในปีหน้าเนี่ยค่ะก็อาจจะมีมาประเทศไทยนะคะ
อ่าโอเค
เอิ่มค่ะก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างค่ะเรากำลังวางแผนกันอยู่ใช่ค่ะ
ก็รอต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะครับ ชาวแคนาดาและ
ค่ะ
ผู้นำทางด้านต่างๆของแคนาดา
ค่ะ ทั้ง ธุรกิจต่างๆนะคะ ซึ่งพอมาพูดแล้วอ่ะแล้วด้านอะไรบ้างใช่ไหมคะของแคนาดาเนี่ยค่ะที่ที่สนใจของแคนาดาเนี่ยเขาก็มีดีในหลายๆด้านแต่แน่ๆก็เรื่อง
อืม อืม
Green Transformation หรือการเปลี่ยนผ่านสีเขียวนะคะ
ครับผม อืม
แล้วก็ในเรื่องของการศึกษานะคะก็เขาก็จะเน้นเรื่องการศึกษาเขาจะพูดทุกปีเลยค่ะว่าจะขยายทุนการศึกษาให้กับประเทศอาเซียนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เขาก็ได้ทำจริงนะคะหลังจากที่ได้ประกาศนโยบาย
ครับ
Indo-Pacific นี้เขาก็ขยายทุนที่เขาเรียกว่าทุน
อืม
SEED นะคะ
ครับ
ให้กับชาวอาเซียนของเรานะคะเป็นตัว
เป็นตัวย่อเนอะ C S E E D
ย่อ S E E D นะคะย่อมาจาก Canada ASEAN Scholarship and Educational Exchanges for Development นะคะ
อ่า
ต้องขอดูโพยเพราะมันยาวมากนะคะ
น่าถูกต้อง
นอกจากทุนการศึกษาแล้วเราเขาก็มองเราก็เล็งเห็นนะคะว่าแคนาดาก็มีดีเรื่องอาชีวศึกษาเช่นกัน
อืม
หรือ ที วี อี ที นะคะเรื่อง Technical Vocational Education Training เราก็เลยอยากจะมีความร่วมมือกับเขาในด้านนั้นด้วย
อืม ครับ
นะคะเเราก็จะเลยผลักดัน
อืม
นอกจากเรื่องการศึกษาแล้วเนี่ยนะคะก็ในเรื่องของ Digital Transformation ซึ่งก็เป็นธีมเหมือนกันนะคะอย่างที่ได้บอกในกรอบอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรืออินเดียนะคะเรื่อง Digital Transformation เราก็อยากให้แคนาดาเนี่ยมาช่วยเราในการลดช่องว่างระหว่างเรื่องดิจิทัลนะคะด้วยการมาเพิ่มทักษะให้กับคนของเราแล้วก็
ครับ อืม อืม
เอ็มเอส
อืม
เอ็ม อี ของเรานะคะ
ครับผม
ให้ให้ทำเรื่องนี้ให้ลดช่องว่างแล้วก็พัฒนาให้เป็น
อืม
e digital economy ในอนาคตค่ะค่ะค่ะ
อืม พอพูดเรื่อง economy ต้องย้ำนิดหนึ่งว่าเรื่องของการจัดทำเขตการค้าเสรีเนี่ย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เป็นสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่และกำลังจะสรุปให้ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เราก็พยายามที่จะพยายามนะคะที่จะสรุปให้ได้กับแคนาดาก็คือเขตการค้าเสรีอาเซียนแคนาดาอาคาฟตาตัวย่อนะคะภายในปีหน้า
อืมอืม อืม อืม
พยายามอยู่นะคะ
A C A F T A
ค่ะ ใช่ค่ะหรืออาคาฟตาค่ะ
นะครับ อ่ะก็เป็นการเจรจาสำคัญ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ทีเดียวแล้วถ้า เขาอยากจะ เสริมสร้างความร่วมมือที่ใกล้ชิดมากขึ้นเขาอยากจะเข้ามาในภูมิภาคมากขึ้น
อืม ค่ะ อืมอืม
เขาอยากจะไล่ตามให้ทันนะกับคู่เจรจาอื่นนะเพราะว่า
ใช่ ใช่ ค่ะ
จริงๆเพิ่งล่าๆเองที่เขาเพิ่งเป็น strategic partner
เขาเป็นเขาเป็นน้องใหม่ <laughs> ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่ได้เป็นน้องใหม่เพราะเขาเป็นความมีความสัมพันธ์กับอาเซียนมา
เขาอยู่ สี่สิบ ปีนี้ปีที่ สี่สิบเจ็ด นะคะแต่เขาก็เป็นน้องใหม่ในแง่ของการสถาปนาความสัมพันธ์เป็น
อ่า
strategic partnership หรือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะคะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งก็เพิ่งจะประกาศเมื่อปีที่แล้วนะคะ
อืม
เขาก็เลยต้องรีบมา มาแสดงบทบาทว่าเขาเนี่ยทำอะไรเยอะนะโดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อการประกาศการเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์เมื่อปีที่แล้ว
อืม และมีการประชุม
และ
อาเซียนแคนาดา summit
ถูกต้องค่ะเขาก็เลยบอกว่าปีนี้ขอให้มีการประชุม
นะครั้งสำคัญ
summit อีกสักครั้งเถอะนะคะ
อืม
อาเซียนก็เลยบอก
จะต่อเลยปีนี้ด้วยอืม
เหรอ โอเคได้ค่ะเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างกันเราก็เลยจะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนแคนาดาสมัยพิเศษ
อืม อืม ตกลงแล้ว
ตกลงว่าให้จัดนะคะในเดือนตุลาคมที่เวียงจันทร์เพราะฉะนั้นท่านนายกทรูโดก็จะมา
อ่า อืม ท่านจัสตินทรูโด
ร่วมการ ประชุมครั้งนี้ใช่ค่ะ
ท่านชอบมาอาเซียน
โอเค
ท่านชอบมาภูมิภาคเรา
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
ท่านดูเหมือนจะชอบเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
มากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีการประกาศ
ใช่ค่ะ
นะการสนับสนุนอะไรต่างๆน่าจะมีอะไรที่เรา
ก็น่าใช่ค่ะก็มีการกองทุนเพิ่มเติมใช่ค่ะใช่ค่ะก็เห็นว่าในเขาน่าจะมาเพิ่มแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือกับเราในเรื่องของ
look forward to ได้
cyber crime หรืออาชญากรรมทางไซเบอร์
อืม
หรือว่าในเรื่องของการค้ายาเสพติด
ครับ
เพื่อป้องกันปราบปรามการค้ายาเสพติดในภูมิภาคก็จะเป็นอะไรใหม่ๆที่เขาจะมาประกาศแต่เดี๋ยวรอฟังดูว่า
อืม ซึ่งเรื่องหลังสุดเนี่ยดีเพราะว่า
ค่ะ
สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลไทยด้วยเพราะเราก็มีปัญหานี้เยอะอะต้องยอมรับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือหรือความร่วมมือระหว่างประเทศเพราะเราแก้ปัญหาเองไม่ได้บางทีมันข้ามแดน
ถูกต้องค่ะ อืมอืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรทิ้งท้ายไหม
คงไม่มีแล้วนะคะใน
หรอหมดแล้วหรอไม่น่าเชื่อเลยนะแต่ถือว่า
สามกรอบแรป
อินเดีย
รัวค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในฐานะเพื่อนบ้านของอาเซียน
อ่า ค่ะ
สหรัฐและแคนาดาซึ่งดูเหมือนว่า geographically เนี่ยอยู่ไกล
แต่ก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด
แต่ก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและ
ค่ะ
สหรัฐเองเป็นประเทศใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็เข้ามาในภูมิภาคอย่างยาวนานนะครับ
อืม อืมอืม
และยังเป็นผู้ลงทุนอันดับที่หนึ่งอยู่
อันดับ
ใช่ค่ะอันดับหนึ่งค่ะ
นะครับในอาเซียนแคนาดาก็เร่ง speed ไล่อยู่นะ
ค่ะต้องไล่อยู่ค่ะ
พยายามที่จะ เสริมสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดปีที่แล้วติดใจนะครับมีการประชุมระดับผู้นำหรือว่าสุดยอดการประชุมสุดยอดเนี่ยปีนี้ขออีกครั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะขออีกหนึ่งครั้งใช่ค่ะยังไม่ใช่การประชุมประจำแต่ว่าก็อยากจะให้มีการประชุมประจำแต่เราต้องยังพิจารณาดูอีกนิดนึงค่ะ
อ่า อ่า แล้วก็ต้องรอดูว่าในการประชุมครั้งนี้ซึ่งเป็นสมัยพิเศษอีกครั้งเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นข้อเสนอรวมทั้งสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้แคนาดาไล่ทัน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ การ อืม ความสัมพันธ์นี้มันแน่นแฟ้นมากขึ้นถูกต้องค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ
กับประเทศอื่นๆเยี่ยม ครับผม วันนี้ขอบคุณน้องแพมนะครับและน้องน้ำมากๆเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
สนุกไหมครับถ้าสนุกก็ติดตามรายการเราคืออาเซียนต่อนะครับในสัปดาห์หน้ารับรองว่าเรายังไม่หมดครับเราไล่มาคู่เจรจาหลายๆคู่เจรจาแล้วนะครับยังไม่หมดเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีคู่เจรจาไหนที่สำคัญนะครับรวมทั้งกรอบการประชุมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย
อืม อืม อืม
เราจะมาคุยกันว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของเราทำงานหนักจริงครับผม
อืม
ที่จะหารือไม่ใช่ระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันเอง
อืมอืม
แต่กับคู่เจรจาและภาคีภายนอกของอาเซียนด้วยเรื่องอาเซียนไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับวันนี้ผมน้องแพมน้องน้ำน้ำ
ด้วยใช่ค่ะ
น้ำค่ะ
ขอลาท่านผู้ชมและผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ